ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะเราจะมาพาดูตัว Samsung Galaxy S22 Ultra นะผมในสิ่งที่ผมเจอมานั่นเองนะผมคือเป็นบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่แบบทุกคนอาจจะต้องเจอเลยก็ว่าได้นะผมนั่นก็คือเรื่องของจอเขียวนั่นเองนะผมแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นเขียวแบบว่า เป็นแบบเส้นแนวนอนอ่ะไม่ใช่เส้นแนวตั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวหน้าตาเป็นไงนะผมเดี๋ยวให้ดูนะผมนะหน้าจอนะครับแล้วก็มาตรงนี้ ชึบนี่ครับหน้าตาของมัน <laughs> เห็นปะ มันเป็นเส้นนะผมแนวนอนนะครับสีเขียวแล้วก็จะมีเนี่ยเห็นปะ โหคือจอเป็นเส้นเยอะมากนะครับ เห็นไหม เนี่ย แต่พอเราปิดเป็นมาตรฐานหรือว่า60เฟรมนะผมมันจะหายไปนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ120นะครับให้ดูตรงนี้เลย3 2 1กดชึบเห็นไหมโอ้โห เส้นเยอะมากนะครับ <laughs> เยอะเกิน เดี๋ยวให้ดูเลนส์กล้องนะผม เห็นปะ ตรงเส้นประมาณนี้นะครับ โอเค นี่แหละ <laughs> คืออยู่ๆอ่ะคือเล่าเหตุการณ์ก่อนนะผมคือตอนแรกอ่ะผมก็ใช้งานปกติเลยนะผม คือจริงๆแล้วอ่ะเครื่องนี้นะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ คือไว้ถ่ายคอนแล้วก็ใช้งานทั่วไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะผมแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมลองใช้เครื่องนี้แบบ เล่นทั้งวันดูนะผมเพราะว่า คือจริงๆที่เล่นทั้งวันไม่ใช่หรอกหูฟัง iPhone นะผมมันเสีย <laughs> ของตัวที่เป็น Lightning อะนะพอร์ต Lightning อะมันเสียนะผม ผมก็เลยหยิบ Android ครับที่เป็น Type C มานะผมคือผมมีหูฟัง Type C ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือพูดง่ายๆผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากนะผม คือต้องมีหูฟังอะถ้าไม่มีนี่คือแบบ <laughs> เหมือนจะอยู่ไม่ได้เลยทีเดียวนะผมแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะครับก็เลยลองเอาหูฟัง Type C เนี่ยลองมาใช้ Samsung นะครับแล้วก็ใช้งานแบบทั้งวันเลยนะผม อันนี้ก่อนจะเป็นเส้นนะแล้วอยู่ๆเนี่ยพอวันถัดมานะผมแล้ววันนั้นมีจะไปคอนพอดีด้วยนะครับคอนแถวบ้านเลยนะผม แล้วอยู่ๆตอนรอรถเมล์เนี่ยมันก็เป็นเส้นเฉยเลยนะครับอันนี้คือแบบโอ้โห <laughs> เป็นเส้นแบบเนี้ย แล้วสักพัก ตอนนั้นผมยืนรอรถเมล์อยู่นะผมแล้วก็เขาเรียกว่าไงรถเมล์ใกล้มาแล้วก็เลย ช่างมันก่อนนะครับเรียกรถเมล์ <laughs> โบกรถเมล์ก่อนนะผมแล้วทีนี้เปิดมามันหายแป๊บนึง แล้วอยู่ๆก็กลับมาเป็นอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นยาวเลยนะตอนเนี้ย เห็นไหม เป็นยาวเลยครับ จึ๊บ โอ้โหแล้วเส้นคือมันเยอะมากแล้วพอแบบ พอดูใกล้ๆใช่ปะจริงๆอ่ะสีมันเพี้ยนด้วยเพราะว่าปกติ standard ของ Samsung เนาะจะเป็นโหมดสดใสนะครับซึ่งโหมดสดใสเนี่ย ภาพมันจะสีเพี้ยนนิดนึงนะผมโดยเฉพาะสีเหลืองนะครับมันจะเป็นอมสีเขียวเดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมนี่เปิดโปรแกรมขึ้นมาชึบ กดเข้าไป นี่ครับ เห็นไหมสีมันจะแปลกๆ มันจะเข้มแบบเข้มไปเลยอะเนาะ เดี๋ยวปรับเป็น 60 เฟรมก่อน คือพอปรับ 60 เฟรมมันจะหายก็จริงนะ แต่หายไม่หมดนะผม มันยังมีแบบนิดนึงบ้างนะครับ ซึ่งนี่ครับ เห็นไหม สีจอมันแปลกๆ แต่นี่ถ่ายด้วยกล้องนะ มันก็อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนเป็นโหมดแบบมาตรฐานเนาะ สีมันก็จะจืดลงนั่นแหละนะครับ เห็นไหม สีมันตรงกว่านะผม คือผมต้องยอมอ่ะ ยอมปรับให้มันเป็นสีจืดลงเนาะ เพื่อจะให้สีมันตรงกว่านั่นเองนะครับ <laughs> แล้ว feel แบบไหนๆก็เป็นแล้ว ก็ปรับความละเอียดหน้าจอต่ำสุดเลยนะผม แล้วก็สิ่งที่ได้มานั่นก็คือแบตมันอึดขึ้นมากเลยนะผม คือปกติเครื่องนี้แบตมันเสื่อมแล้วนะ มันเสื่อมแล้ว เพราะว่ามันก็เครื่องมาประมาณ3ปีแล้ว มันก็เสื่อมตามอายุมันอะ คือถ้าใช้ Full HD นะ ก็หมดเร็วเอาเรื่องอยู่ <laughs> ก็เลยลองปรับเป็น 720 นะผม ซึ่งก็เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เวลา 5 โมงแล้ว 5 โมงจะ 6 โมงแล้ว ก็แบตเหลือ 20 นะผม อันนี้ใช้ทั้งวันเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าปิดแล้วอ่ะ ถ้าปรับเป็น 60 เฟรมเนาะ มันก็ยังมีเส้นเห็นปะ แถบ เงาเงาดำๆอ่ะ คือมันไม่หายสนิท แล้วแถมมาแล้วรู้ป่ะ คือเรื่องนี้เป็นอะไรที่เศร้าจริงๆนะผม นั่นก็คือจอเหมือนมีน้อยอ่ะ คือแบบว่าเวลาดูคลิปอะไรต่างๆเนาะ คือปกติผมดูคลิปรีวิวมือถือเยอะแล้วไง แล้วทีนี้มันจะมีคลิปที่แบบว่าโชว์ภาพอะไรเงี้ย เพื่อให้ดู noise ว่าเป็นไงบ้างนะครับ แล้วพอมาใช้จอนี้มอง <laughs> มันเยอะมากนะผม คือเหมือนจอเครื่องเนี้ยพอมันเป็นใช่ไหม มันเหมือนจะมีจุดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ มันแบบมันเยอะอะ เห็นไหม ดู ถ้าปรับ120นี่เซนตึมอะ <laughs> นี่แหละนะครับ โห อย่างเยอะ <laughs> ตามนั้นแหละฮะ จริงๆมันมีอีกเรื่องนึงเนาะ เรื่องกล้องอะ ผมรู้สึกว่ากล้องมันแบบมันกากลงไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่จริงๆอันนี้ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีตัว AI มาช่วยนะผม เหมือนตอนแบบเปิดตัวแรกๆเนาะ และอย่างนะ จอเขียวนิดนึง นี่ต้องเป็นแถบสีดำนี่เห็นไหม โห มันครึ่งนึงอ่ะ คือมันครึ่งนึงจริงๆนะผมนะ แล้วไอ้แบบเนี้ยมันจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะผม คือมันมีทั้งสองแบบนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นแบบเป็นทั้งสองอันพร้อมกันเนาะ <laughs> ไม่แน่ ไม่แน่อาจจะเป็นได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ มีอะไรบ้างนะ จริงๆเรื่องกล้องเนี่ยผมก็อยากพูดเหมือนกันเนาะ แต่ว่า คือพูดง่ายๆว่ากล้องมันแบบเหมือนไม่ค่อยมีอะไรมาช่วยเลยนะผม ตามนั้นแหละนะครับ แล้วก็ด้วยฮาร์ดแวร์ตัวกล้องเนี่ยมันเล็กเนาะ มันก็เลยอาจจะมี noise ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วบวกกับจอที่มันแบบ <laughs> เป็นอย่างนี้ซะด้วยนะผม เวลาดูภาพก็คือ noise เยอะจัดอะ เพราะว่าทั้งจอก็เป็น คืออธิบายไม่ถูกอะ เนี่ยให้ดู เห็นไหม เดี๋ยว เห็นปะ มันจะเป็นแบบจุดๆอะ เนี่ย vivo มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ คือพอถ่ายอะไรใกล้ๆมันต้องมีระยะของมันเนาะ มันเดี๋ยวโฟกัสเข้า นี่เห็นไหม มันจะเป็นจุดๆๆๆอะเต็มไปหมดเลย ถ้าเปลี่ยนเป็น60นะ 60อ่ะ เห็นปะ มองยากมากอะในกล้องอะนะ แต่ถ้าเกิดดูภาพอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าน้อยเยอะ มันเป็นที่จอด้วยส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะสำหรับการบ่นนะผม Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับ <laughs> จอเป็นเส้นแล้วนะผมอีกเรื่องหนึ่งเนาะปากกาแบตเสื่อมแล้วนะผมคือปากกาแบตเสื่อมมันก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เนาะมันใช้ได้แต่ว่าใช้ได้แค่เขียนอย่างเดียวนะครับไม่สามารถกดได้แล้วนะครับผมโอเค ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับผม <laughs> ไม่น่าจะรอดนะผมนะ ประมาณนี้แหละโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม